สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เงินหล่นทับ หก ราศี กลางเดือนราชาโชค คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดคำทำนายในช่วงกลางเดือนนี้กันค่ะ เตรียมรับโชคใหญ่รับทรัพย์กันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคนดวงดีหกราศีที่เรียกได้ว่าช่วงนี้ดาวสำคัญได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้พวกท่านดวงดีขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะคะ ว่าแต่จะมีราศีพวกท่านหรือเปล่ามาร่วมลุ้นกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ชาวราศีตุลมีโอกาสดี ได้รับข่าวดี การสนับสนุนช่วยเหลือ และการขยับขยายเติบโตก้าวหน้า การลงทุนหุ้นส่วน แม้จะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่ก็ยอมรับได้ค่ะ มีเกณฑ์เจอคนถูกใจด้วยงานและการเข้าสังคม การเดินทาง คนรักหรือบริวารเข้ามามีบทบาทกับงานหรือธุรกิจนะคะ ถัดมาราศีที่สองก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ดวงดาวแห่งราชาโชคส่งผลให้ชาวราศีพฤษภโดดเด่นเป็นที่นิยมค่ะ การเข้าสังคมมีชื่อเสียง โดยเฉพาะใครทำธุรกิจออนไลน์ ขายของออนไลน์มีเกณฑ์ดีงามมากๆค่ะ งานใหม่โปรเจกต์ใหญ่จะก่อให้เกิดรายได้มหาศาล การเจรจาจะสำเร็จผล และความรักอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ ความสำเร็จหรือสิ่งที่หวังจะได้มาโดยง่ายนะคะ ดวงการงานธุรกิจเต็มไปด้วยความก้าวหน้า เปลี่ยนแปลง เริ่มต้นใหม่ ได้ขยับขยาย สัญญาเจรจาจะสำเร็จตามเป้าหมาย มีเกณฑ์ลงทุนหุ้นส่วนเห็นผลกำไร ยอดขายก็ดี ได้เจอคนถูกใจตรงใจและตรงสเปคค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ ดวงดีค่ะ แม้บางทียังมาไม่เต็มที่เต็มร้อย โชคยังดีที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ส่งผลต่อเรื่องงานและรายได้ แม้จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี หลังจากนี้จะเริ่มมองเห็นลู่ทาง เพิ่มรายได้นะคะ การขยับขยายและบริวารจะนำพาข่าวดีมาให้ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ ดวงการงานหรือธุรกิจการค้าช่วงนี้งานจะหนักหน่อยค่ะ แต่จะเป็นการเหนื่อยแล้วรวย งานที่ทำกับผู้คน หรือมีหุ้นส่วนจะส่งผลดี ดวงบริวารช่วยเหลือสนับสนุน แต่ให้ระวังสุขภาพจากการทำงาน มีเกณฑ์ดวงโชคลาภเล็กๆเข้ามาให้ชื่นใจได้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ ดวงโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นโดยง่าย มีข่าวดีเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าพัฒนาขึ้น งานและธุรกิจมีทิศทางที่ดี แม้จะยังไม่เต็มร้อยก็ตามค่ะ แต่ผลก็น่าพอใจ ดวงความรักคนรักจะเข้ามาสนับสนุน ส่วนใครโสดอยู่จะได้พบคู่ที่ดีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีกลางเดือนเป็นราชาโชคแก่ดวงของท่านแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ